ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนของคุณครูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนะคะสอนทั้งหมด สี่ รายวิชานะคะ คือวิชาการงานอาชีพ โครงงานอาชีพของม สาม และวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ม สี่ทับหนึ่ง วิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมม ห้าทับหนึ่ง ค่ะ ค่ะ ครูชื่อครูชนิชา ทรัพย์เชิญนะคะ หรือจะเรียกว่าครูชาก็ได้นะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สาขาวิชา การจัดการเรียนรู้เกษตรและสิ่งแวดล้อมศึกษา ด้วยเกียรตินิยมอันดับสองค่ะ ประสบการณ์ทำงานนะคะ เคยฝึกสอนที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ปัจจุบันก็ยังทำงานอยู่ที่โรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคารนะคะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ จุดมุ่งหมายของการสอนของครูนะคะ ก็คือพัฒนาคนที่จิตใจแล้วคนจะไปพัฒนาทุกอย่างเองค่ะ วลียอดฮิตติดปากที่อาจจะได้ยินระหว่างสอนบ่อยๆนะคะ อันแรก มาเรียนเหอะ ขอละ สอง ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้เลยนะ อย่าส่งงานทิปไม่มีคะแนนจะให้ ช่องทางการติดต่อคุณครูนะคะ ผ่านทางช่องทางแรกนะคะ Facebook ชื่อว่า Teacher ชนิชานะคะ ตรงตัวเลยภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนช่องทางที่สองนะคะ ก็คือช่อง YouTube Channel นะคะ ชื่อ Channel ว่าครูชาอย่าหาทำนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการเรียน ในห้องเรียนของคุณครูนะคะ ที่ครูนะคะแนะนำตัวเองไปเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาของเด็กๆนะคะ วันนี้ก็อยากจะให้เด็กๆนะคะ ได้แนะนำตัวเองนะคะ ถึงหัวข้อเรื่องอะไรก็ได้ที่เราอยากจะบอกครูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันเกิด น้ำหนักส่วนสูงอายุ ความชอบความถนัด หรือสิ่งที่ไม่ชอบหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ให้นักเด็กทำมาแค่หนึ่งหน้าเท่านั้นนะคะ แล้วก็ส่งในคอมเมนต์ Facebook Group ของห้องตัวเองนะคะ โดยที่เดี๋ยวครูจะไปตั้งโพสต์ไว้ให้เนาะ แล้วก็ไปร่วมกันตอบนะคะ สำหรับแอปพลิเคชันที่คุณครูบอกนะคะ ก็มีหลายแอปเลยนะ แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ มีทั้ง Canva PicsArt GoodNotes นะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นโปรแกรมอื่นก็ได้ไม่จำกัดเลยนะคะ รีบๆทำกันมานะ ครูรอดูอยู่ วันนี้หมดเวลาแล้วไปก่อนนะ บ๊ายบาย